เอา ย่างตามทางเดินมาเรื่อยๆครับ อีกวิดีโอหนึ่งนะพี่น้อง ผู้บ่าวผู้สาวก็คล้องกันนี่แหละครับผม คล้องกันก็ถ่ายรูปถ่ายหยังไว้เป็นที่ระลึกระลึกเจ้าของไป
지금 อ่า นิว โอเค เย็นนาเล ดำปึ๊ด
<laughs> น้ำพุดกระต่าย นี่นะครับผมย่างออกมาเด้อ ย่างออกมาจากทางย่างของ กุญแจแล้วก็สิพบสู่ ลานกว้างครับ คนก็ค่อนข้างหลายได้มื้อนี้ เพราะเป็นวันหยุดมื้อแรก เอาเทศกาลชิวชก เนาะ นะครับก็สิมีลานมีศาลา คนก็สิหลายมานั่งมาพักมาผ่อน หย่อนใจถ่ายรูป สวนเสห้าห้าตึกที่เจอผ้ามาเบิ่งก็ นี่แหละครับตึกเนี่ย ตึกสูงตึกโซทาวเวอร์ พอโลกก็ว่าขึ้นไปก็น่าจะขึ้นได้อยู่ดอก ขึ้นแล้วก็สิมี ค่าบัตรค่าตั๋วอีก เท่าไหร่บุยังบ่ได้ย่างให้เบิ่งครับผมถ่ายเก็บบรรยากาศอยู่นี่กันเด้อ นี่นะครับผม บรรยากาศเด้อ ขึ้นไปก็คงสิบ่ขึ้นหรอกครับผมเพราะว่าวิวอยู่หม่อง รถกระเช้าก็คืองามแล้วโอ้ผมพายางมาเบิ่งวิวณจุดจุดนี้อีกเด้อพี่น้อง วิวเมืองโซ่อีกเด้อ เออมีก๊อกน้ำให้บริการเด้อครับผมสำหรับใครที่หิวน้ำ ว่าจะเป็นกินน้ำเด็กน้อยผู้ใหญ่ ล้างไม้ล้างมือครับโอ้ดี เบิ่งครับระบบ มีคลองส่งน้ำ โอ้ ดีดีครับดี ไปผมพายางให้เบิ่ง ระเบียงที่เป็นระเบียงของภูเขา ที่คนมา เดี๋ยวมานั่งมาชมกัน คนได้หลาย
여기가 청와대 보인다, 청와대.
เบิ่งทั้งวิวเบิ่งทั้งคนนะพี่น้องเบิ่งเอา อืมผมบรรยากาศนั่งออกมาจากลาน ข้างล่างก็จะเป็นวิว ไปผมพายางเบิ่งเด้อ นี่หม่องนั่งของคนที่จะมานั่งเบิ่งวิวครับ นี่ นี่นะครับเพิ่นก็นั่งเบิ่งวิว นี่คือวิวที่เพิ่นมองเห็นครับ วิวที่เพิ่นเห็นได้ ผมพาเบิ่งเด้อ คนเกาหลี มหานครของเกาหลีครับ กรุงโซล เป็นรูปเป็นภาพที่ Amazing อยู่ครับ มีความทันสมัยแล้วก็มีภูเขา ภูเขานี่ก็ความเก่าดึกดำบรรพ์ของธรรมชาตินะครับเนาะ ความทันสมัยก็คือ อ่า เมือง ตึก แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกสบายต่างๆที่อยู่ในเมืองนะครับ นี่นะครับผม จุดจุดหนึ่งเด้อจุดท่องเที่ยวของคนเกาหลีแล้วก็คนต่างชาติที่มาเที่ยวนะครับผมคือตึกโซลทาวเวอร์ โซลทาวเวอร์ว่าซั่นเนาะเพิ่นว่า เอาถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง เดี๋ยวผมจะกลับย่างขึ้นไป หานี่นะครับผม ประมาณนี้ประมาณนี้แหละครับผม โอเคครับ มีคนเอิ้นแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตใส่แว่นตาแป๊บหนึ่งนะครับแว่นตาอยู่ไหน อืมโอเคครับผม เจอแล้วแว่นตา ไป สิพาไปเบิ่งต่อเด้อบัดนี้นะ ใส่แว่นตาแล้วก็มืดเนาะบัดนี้ พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิให้เบิ่ง ผู้ถ่ายนะครับ นี่นะครับ ใส่แว่นตาแล้ว พาย่าง เบิ่งเนาะพี่น้อง เอาเบิ่งภาพบรรยากาศดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม มืดบ่